ครับ สวัสดีครับ พบกับรายการ ออกนอกบ้านอีกแล้ว วันนี้เราจะไปเที่ยวไหนกันครับ วันนี้เราไปเที่ยวไหน
ไปดูรถไฟ
ไปดูรถไฟ ติดตามกันนะครับว่าเราจะไปดูรถไฟที่ไหนนะครับ บ๊ายบายบาย
บางครั้ง ความสุขก็ไม่ต้องเดินทางไกล แค่เราได้ออกนอกบ้าน ใจก็ได้พัก
ไฟจะมาแล้ว มายัง โอ้ยแต่มันมีไฟวิวอวิวอด้วยนะ ต้องมาแน่นอน
เต็ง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 
มายังมายังรถไฟมายัง
มาแล้ว
ไหน
รอมันก่อน
เต้เต้อยากขึ้นไหม อยากขึ้นไหม
อยากขึ้น
เอาไม่อยากขึ้นเหรอแต่ว่าป้าพาขึ้นอ่ะเอาไหม
แต่หนูขึ้นรถไฟ
เอาไม่อยากขึ้นรถไฟนี่เหรอ
ไม่อยากขึ้น
มายังรถไฟมายัง แต่มีไฟเงี้ยรถไฟมาแน่นอน
อุ้ย ไม่นานจัง โอ้ย โอ้ย ทำไมมันมานานจังฮะ ได้ไม่เห็นเลย
มายัง มายังรถไฟมายัง
ป้ายอยู่ไหนอะป้ายรถไฟอะ
ถ้ารถไฟเขาปิดแล้วนี่ไงรถไฟกำลังจะมา
ทำไมป้ายรถไฟอยู่นู่น
ไหน
อยู่ข้างหน้าน่ะ อยู่ตรงที่ตึงตึง
อ๋อ ตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้
ใหญ่อ้าว
เฮ้ยมาแล้ว
มาแล้ว
มาไวมาก
โอ้โห คิดว่ารถไฟทำไม ดูบอกว่า รถไฟไอ้หัวทิ่ม
ครับ ทางเปิดแล้ว
ทำไมปวดยาก
ต้องหาที่จอดรถก่อนลูกแล้วก็จะไปดูรถไฟนั่นไงรถไฟเห็นไหม
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
เฮ้ยมาแล้ว
ไอ้จอดได้ตรงไหนอ่ะ
จะได้ดี คนแรงมากเลย รถไฟไปไหนอ่ะ
ไฟไปไหนอ่ะ
รถไฟไปนู่นเลยไกลไกลไกล นู่นหนู อยากตามรถไฟไปอ่ะ
เป็นไง เป็นไง เห็นรางรถไฟแบบสุดใกล้ไหม เป็นไงบ้างครับดันเต้อธิบายซิ ลองอธิบายซิ
อ่ะ เดี๋ยวหนูดูรถไฟมา
รางรถไฟนี่รางรถไฟนะครับนี่เราอยู่กันที่ สถานีศาลายา เป็นไง สถานีรถไฟ
ไหนรถไฟ
แต่เต้เดินตามไปเลยแต่ป้านี่ให้ อย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่ง ค่อยๆเดินไปลูก ค่อยๆเดินไป
ไหนรถไฟมาแล้วเหรอตรงนั้นอ่ะ
นี่เดินทางนี้เดินทางตรงนี้ ทางนี้
ข้ามรางรถไฟ
นี่ข้ามรางรถไฟ
รถไฟมาแล้วเหรอ
ข้ามรางรถไฟรถไฟยังไม่มา
เย้
เหยียบรางนะ
มีราง ยาว
เต้เคยเห็นรางไหมเคยเห็นรางรถไฟไหม
อืม
เคยเห็นรางรถไฟแบบใกล้ๆแบบนี้ไหม
อยู่ตรงไหนตรงนี้
ไหนอะ
หนูมีป้ายรถไฟด้วยนะ
มีป้ายรถไฟไหน
ไหนรถไฟมา ยังไม่มา
ยังไม่มาใช่ไหม ลงก่อน
มีคนก็พบ
ไหน โอ้มีท่องเที่ยวรถไฟด้วยโอ้มันมีวิวอย่างนี้ด้วยตันเต้อยากนั่งไหม
ไหนนะ
ตันเต้อยากนั่งไหม จริงเหรอ
ป๊าป๊า ดูนะ
เดี๋ยวตันเต้รอรถไฟมา รถไฟมาที่ตารางรถไฟนะครับ อะไรนะ รถไฟมาตันเต้
นู่นไง
อยากลองนั่งไหม
อยาก
อยากลองนั่งไหม
รถไฟจะพาไปไหนคะเนี่ย
เราลองไปดูตั๋วก่อน
หนูชอบรถไฟอันนี้อ่ะ
จะลองดูกันตันเต้ดูตรงนี้นะ นี่ ไกลมาก
ยัง จะไม่ได้บัตรตั๋วเลยนะ
ยังไม่ได้บัตรเลย
ยังไม่ได้
อ่ะเราลองไปดูตั๋ว รอรถไฟดูรถไฟเดี๋ยวจะมา ประมาณ 10:20
อืม
ฮะ
หนูมองไม่เห็นรถไฟ
เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวมาลูก แน่เดี๋ยวออกเส้นเหลืองนะ
ทำไมอ่ะป๊า
ฮะ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวรถไฟเดี๋ยวโดนรถไฟลูก
รถมาอย่าง
ยังเดี๋ยวรอก่อน
เมื่อไหร่รถจะมานะ
อะไรนะ
รถตรงนี้อ่ะ
เออเดี๋ยวรอก่อนสิ รอก่อน เดี๋ยวรถมาเดี๋ยวรถมา
รถไฟมาจากทาง ตรงนู้น
มาทางไหน แพ้แป๊บเดียวเผลอไม่ได้เลยนะเราเนี่ยฮะ เนี่ยเต้ไปเดินเล่นตรงนู้นไหมไปเดินเล่นตรงนู้นไหมนู่นนู่นตรงนู้นตรงนู้นตรงเนี้ยไปเดินเล่นไหม
ไม่เอา
ฮะ
สถานียะลาปลายทางสถานีกลางกรุงเทพภิวัฒน์
จะมาแล้ว
วันนี้ขบวนเที่ยวนี้มีความล่าช้ากำหนดครับ คาดว่าจะเข้าสู่สถานีศาลายาโดยประมาณ 11 นาฬิกาครับ ผู้โดยสารโปรดทราบครับผู้โดยสารขบวนรถเร็ว 170รับส่งโดยสารจากสถานียะลาปลายทางสถานีกลางกรุงเทพภิวัฒน์
ก็ทำไมลูก
วันนี้ขบวนเที่ยวนี้มีความล่าช้ากำหนดครับ คาดว่าจะเข้าสู่สถานีศาลายาโดยประมาณ 11 นาฬิกาครับ สถานีศาลายาในนามของรถไฟประเทศไทยต้องขอเป็นผู้โดยสารมาณที่นี้ด้วยขอบคุณครับ
อืม รอรถไฟอย่างใจจดใจจ่อไปไหนซื้อขนม ซื้อขนมเหรอ เอาอะไร อะไร อะไรอ่ะลองพาเดินไปดูพาเดินไปดูไปพาเดินไปดู เดินไปไหน ไปไหน นี่
เป็นขบวนรถโดยสารธรรมดาเลขที่ 261 ต้นทางจากสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีสวนสนประดิพัทธ์ท่านที่ประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถนี้กรุณารอการโดยสารได้ในชานชาลาที่ 2 ขอบคุณค่ะ
มาแล้วดันเต้แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง นี่มาแล้ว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  รอดูตรงนี้รอดูตรงนี้ รอดูตรงนี้ยืนรอดูตรงนี้ อย่าออกเส้นเหลืองนะ
ไหนจะมา
เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวมาแล้ว มายัง เต้อย่าออกตรงนู้นลูก พยายามยืน เออ
รู้มาแล้ว
อืม
เห็นไฟไหม
เห็นครับ
เขาไปเอาแล้วผู้โดยสารมาแล้ว
นันเต้อย่าออกเส้นเหลืองนะ
ทำไมมันเป็น
นะ พี่ตำรวจมาแล้วนันเต้อย่าออกอย่าออก นันเต้มาถอยก่อนถอยก่อน นี่เป็นไง ใกล้มาก โอ้ ถอยก่อนถอย โอ้โห
สารโปรดทราบที่นี่สถานีศาลายาที่นี่สถานีศาลายาผู้โดยสารที่มีความประสงค์ขึ้นหรือลงสถานีศาลายาโปรดเตรียมสิ่งของสัมภาระของท่านนำขึ้นและลงให้ถูกต้องครบถ้วนค่ะขบวนรถเข้าจอดเทียบชานชาลาที่2เป็นขบวนรถธรรมดาที่261รับส่งผู้โดยสารต้นทางสถานีกรุงเทพหัวลำโพงปลายทางสถานีสวนสนปฏิพัฒน์ค่ะ
เป็นไง ใหญ่ไหม
รถกำลังออกแล้ว
เราออกแล้ว เต้นั่งดู
กำลังออกแล้วนะ รถกำลัง จะออกแล้ว อ้าว ทำไมไม่ออก
เต้รอก่อนยังขึ้นไม่หมดหรือเปล่า
รถออกได้แล้ว
ไปแล้วกำลังออกแล้ว กำลังออกแล้ว เสียงแต่มาแล้ว
แต่มาแล้ว
แต่มาแล้ว โอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ล้อหมุนแล้ว รถมีเสียงด้วยอ่ะ
ขบวนรถธรรมดาที่261เมื่อออกจากสถานีศาลายาไปแล้วจะรับส่งผู้โดยสารที่สถานีวัดสุวรรณเป็นสถานีถัดไปค่ะ
โอ้เสียงดัง เสียงดังมากเสียงดัง
เต็ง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 
ดังมาก ออกไปแล้ว เออ
เข้าสู่ช่วงสาระมีอยู่จริงหรอเนี่ย รถไฟเริ่มมีครั้งแรกที่ประเทศอังกฤษ เมื่อประมาณ 200 ปีก่อน โดยใช้หัวรถจักรไอน้ำลากตู้สินค้าและผู้โดยสาร มันช่วยให้คนเดินทางได้เร็วขึ้น และขนของได้มากขึ้น ต่อมาหลายประเทศก็เริ่มสร้างรถไฟใช้กัน รวมถึงประเทศไทยด้วย บ้านเรามีรถไฟครั้งแรกในปีพ.ศ. ศาลา 2436 วิ่งจากกรุงเทพมหานครไปปากน้ำ ตอนนี้รถไฟมีหลายแบบทั้งรถไฟธรรมดารถไฟฟ้าและรถไฟความเร็วสูง รถไฟเป็นพาหนะที่คนใช้เดินทางไกล สะดวกปลอดภัยและน่าตื่นเต้นสำหรับเด็กๆด้วย
แล้วดันเต้ดูรถ ไปแล้ว ไปแล้วบ๊ายบายก่อน ผมมีควันด้วย ไปแล้วไปดันเต้บ๊ายบายบ๊ายบายผู้ชมนะเราบ๊ายบาย บ๊ายบายดันเต้
อยู่ในน้ำ
นี่ เนี่ยเห็นไหม
กินน้ำเดินได้
บ๊ายบาย
จริงแล้ว